ปุ่มสีน้ำเงินขึ้นแบบนี้แปลว่าอะไร ทำไมถึงขึ้นสีน้ำเงิน และบางทีก็ขึ้นเป็นสีเทา มาดูคำตอบกันนะคะ หากปุ่มโปรไฟล์ของเรานะคะ ขึ้นเป็นปุ่มสีน้ำเงินแบบนี้ แปลว่าสถานะของสตอรี่เราอะค่ะ ยังมีอยู่นั่นเอง สตอรี่อะค่ะ มันจะมีอายุได้ 24 ชั่วโมง หากสตอรี่ของเราอะค่ะ หมดอายุไปแล้วอะค่ะ ตัวปุ่มสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะไม่มี มันก็จะกลายเป็นสีเทานั่นเอง ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีเทาหรือสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ปุ่มที่จะบอกว่าเราเนี่ยผิดกฎหรือไม่ผิดกฎนะคะ ในกรณีที่สตอรี่เนี่ยจะผิดกฎเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไร เรามาดูตรงนี้กันค่ะ กดไปที่หน้าเมนูนะคะ แล้วก็กดไปที่ฟันเฟือง ไปดูตรงคำว่าสตอรี่ค่ะ แล้วให้คุณนะคะ ดูตรงคำว่าการจัดเก็บสตอรี่ของคุณนะคะ ตัวนี้ค่ะสถานะเนี่ยของครูป้อมนะคะ จะขึ้นเป็นปิดสตอรี่ไว้นะคะ ก็คือเราจะไม่เก็บสตอรี่นั่นเองนะคะ ก็คือเวลาเราโพสอะไรไปเนี่ย มันก็จะหายไปเลยไม่ต้องมาเก็บสตอรี่เรานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยตั้งเปิดไว้ใช่ไหมคะ สมมุติว่าตั้งเปิดไว้เนี่ยเขาก็จะเก็บสตอรี่เราเอาไว้ ดังนั้นน่ะบางทีอ่ะเราโพสสตอรี่ไปบางอย่างมันผิดกฎผิดเกณฑ์นะคะ แล้วเราไปตั้งเปิดเก็บสตอรี่เอาไว้ตรงเนี้ย เปิดปุ่มสีน้ำเงินตรงเนี้ย มันก็จะเก็บงานที่ผิดเอาไว้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะมากังวลใจในเรื่องของเราโพสต์ผิดหรือโพสต์ถูกเนี่ย ถ้าเราโพสต์ลบโพสต์ต้นขั้วไปแล้ว แต่ปุ่มเปิดปิดสตอรี่เก็บสตอรี่ตรงเนี้ยเราไม่จัดการหรือไม่เข้าใจมันนะคะ มันก็จะอาจทำให้สถานะการสร้างรายได้อะมันติดแดงได้ เพราะเปิดปุ่มเก็บสตอรี่เอาไว้ แล้วลบแต่โพสต์หลักแต่สตอรี่ไม่มาลบนั่นเองนะคะ ที่เป็นประเด็นพาดพิงกันในเรื่องของคำว่าผิดกฎแล้วลบสตอรี่เนี่ยค่ะ ก็คือสีเทาสีฟ้าเนี่ยมันคือสถานะว่ามีสตอรี่หรือไม่ และถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้เนี่ยว่าสตอรี่เราอะเก็บหรือไม่เก็บไว้มาดูสถานะตรงนี้ แนะนำให้ปิดค่ะไม่ต้องเก็บสตอรี่นะคะ คือจบ 24 ชั่วโมงปุ๊บก็ให้มันเคลียร์ออกไปเลย ไม่ต้องมาเก็บในอัลบั้มในคลังงานของเรานั่นเองอะนะคะ วิธีการนี้จะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้เราอะสามารถที่จะคัดกรองงานที่ผิดกฎออกไปได้ง่ายนั่นเองค่ะ